สองอันดับลูกยางสาวไทยตารางคะแนนวอลเล่บอลหญิงเนชั่นลีก2 0 2 5สถานการณ์ของทีมวอลเล่บอลหญิงไทยในการแข่งขันศึกลูกยางหญิงเนชั่นลีก2025ต้องบอกว่าแฟนๆเตรียมลุ้นหนักในช่วงสัปดาห์สุดท้ายโดยหลังจบการแข่งขันในสัปดาห์สองที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงทัพนักตบลูกยางสาวไทยไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในสนามนี้แพ้รวดทั้ง4เกม อย่างไรก็ตามยังมี2แต้มจากการแพ้ญี่ปุ่น2-3เซตและแพ้บันแกเรีย2-3เซตทำให้มีแต้มเพิ่มเป็น5คะแนนจากผลงานชนะ1แพ้7นัดรั้งอันดับ16ของตารางจากทั้งหมด18ทีมซึ่งในปีนี้สหพันธ์วอลเลยบอลน,นานาชาติ FIVB ได้ออกมาประกาศเปลี่ยนรูปแบบให้มีการตกชั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยจะนำทีมอันดับ18ตกชั้นไปเล่นในลีกรองฤดูกาลหน้าแทน ทำให้จากอันดับตารางคะแนนดังกล่าวทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องลุ้นเก็บแต้มเพิ่มในทุกเกมที่เหลือในสัปดาห์สุดท้ายเพื่อรักษาสิทธิ์ลงเล่นในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกฤดูการหน้าต่อไป